สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะเรามาดูเบื้องหลังกันหน่อยนะคะทีมงานถ่ายนิตยสาร Hopeful อีกหนึ่งนิตยสารหัวจีนที่น้องออมไปถ่าย รู้สึกว่างวดนี้เขาจะให้น้องออมเป็นในธีมของคล้ายๆ เจ้าหญิงเอลฟ์อะไรอย่างงี้ป่ะ นึกออกป่ะ คล้ายๆหนังฮอลลีวูดที่แบบ เหมือนLord of the Ring อะแล้วมันจะมี เผ่าพันธุ์หนึ่งที่เป็นนางฟ้า เพราะเห็นเขาแต่งองค์ทรงเครื่องน้องออมบางอันมีคล้ายๆตรงหูแล้วมันยาวๆอย่างนั้นด้วยอะนะ เป็นแนวอย่างนั้นนะไม่รู้นะ อันนี้ก็คือเขาให้แบบ เป็นโอเพนอะใครอยากคิดยังไงจินตนาการว่าเป็นอะไรก็คืออย่างนั้นไปเลย ออกแนวแบบอย่างนั้นไปเลยนะ เหมือนในเทพนิยายนวนิยายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนในเทพนิยายไม่ใช่นวนิยาย เหมือนเทพนิยายนะคะ ของทางฝรั่งเขาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ มันจะมีแบบว่าเบื้องหลังนะ อะไรใดๆต่างๆ เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้ว แต่ถ้าหลายคนยังไม่เห็นมาดูพร้อมกันกับเอ แล้วก็มีสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆเป็นน้ำจิ้มออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าน้องออมมีอะไรบทสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ เห็นถึงทัศนคติความคิดของน้องเขาด้วยนะแต่ก่อนอื่นจะไปดูกันยาวๆนะคะ จะได้โดยไม่ติดขัดก็คือเอขอโฆษณาตรงนี้ก่อนเลยละกันสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะคะ เป็นขาช้อปปิ้งจาก Shopee ตัวยงอยู่แล้ว สามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้นะ ก็คือใครท่านไหนนะคะ ที่ดูเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอ จะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยจ้า ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือเนาะก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนี่แหละ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บนะ หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ ง่ายๆอย่างนี้นะ อ่ะก็เอาตามที่สะดวกเอาที่แบบมันถึงเวลาจำเป็นต้องซื้อก็ซื้อนะ แต่ถ้าใครบอกยังไม่มีอะไรให้ซื้อเลยเอก็ไม่เป็นไร ก็เอาไว้รอเวลาที่ตัวเองต้องการซื้อของช้อปปิ้งอะไรเนาะอ่ะมากันเลยแล้วกันนะมาเริ่มกันเลยไม่รอช้า อันนี้ก็คือมาฟังกันก่อนเลยมะ มันจะเป็นช่วงที่น้องออมอ่ะ คือทางทีมงาน Hopeful อ่ะเขาให้มันถ่ายทำในช่วงใกล้ๆวันเกิดน้องออมเนาะ แล้วทางทีมงานก็ให้เราแฟนๆ FC น้องออมอ่ะเขียนข้อความอวยพรน้องเนื่องในวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาแขวนเอาไว้เป็นคล้ายๆโมบาย แต่อันนี้เป็นโมบายคำอธิษฐานอวยพรให้กับน้องออม อ่ะ เดี๋ยวมาฟังน้องออมกันหน่อยว่าน้องออมว่ายังไงกันค่ะ
<laughs> They're all cute though. I mean, they know so many things happens online. You know what I mean? But don't worry, I'm all good. My family and my friends always supported me, and you guys always supported me. So I'm all good and I'm still happy and enjoy with my life. So thank you for the birthday wishes and all the wishes. I wish you all the best too. I love you guys. Bye, 你们。
น้องออมก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้องออมบอกว่าอะไรนะ น้องออมบอก มันเป็นช่วงของการอ่านคำอธิษฐานจากแฟนๆเนาะ น้องออมบอกว่าพวกคุณทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ พวกคุณรู้ว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายในโลกออนไลน์อ่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ออมสบายดี ครอบครัวและเพื่อนๆของออมอยู่เคียงข้างออมเสมอ พวกคุณก็เช่นกันอยู่เคียงข้างออมเสมอเหมือนกัน ดังนั้นออมสบายดีค่ะ ยังคงมีความสุข ยังคงสนุกอยู่กับชีวิต ขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิด และออมก็ขอให้พวกคุณโชคดีเหมือนกันนะคะ รักพวกคุณค่ะ เป็นไงคะ เนาะ ก็นั่นแหละ ถ้าใครติดตามนะคะ ชีวิตน้องหลิงน้องออมมาก็จะรู้ว่าดราม่ามาไม่หยุดไม่หย่อน มากๆน้อยๆคละเคล้ากันไปนี่แหละ ชีวิตของศิลปินดาราชื่อดังนะคะ มันก็จะโดนอะไรอย่างเนี้ย ยิ่งเป็นยุคที่โซเชียลนะ ข้อมูลข่าวสารอะไรมันถึงกันเร็วอะ เวลาจะสร้าง fake news หรือว่าสร้าง gossip สร้างอะไรดราม่าอะไรมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก สมัยก่อนเนี่ย ดาราสมัยก่อน ดาราศิลปินสมัยก่อนถือว่าสบายกว่าสมัยนี้เยอะนะ อย่างมากจะ gossip กันก็หนังสือพิมพ์ นิตยสาร โทรทัศน์หรอ โทรทัศน์ยังไม่ค่อยกล้านะ ถ้าเป็นข่าวที่แบบไม่ใช่ข้อเท็จจริงอ่ะ เขาไม่กล้าเอามาออกนะ แต่ยุคนี้หรอ เมื่อทุกคนมีมือถือนะคะ สามารถจะทำตัวเป็นผู้สื่อข่าวนะคะ ข่าวจริงข่าวเท็จไม่รู้แหละนะคะ ทุกอย่างอยู่ในมือเราอะ แค่เราจิ้มแล้วก็เขียนข้อความอะไรลงไปนะคะ เต้าข่าวอะไรลงไป ข้อเท็จจริงอะไรไม่ได้มีการตรวจสอบ แต่ทุกคนสามารถโพสต์อะไรก็ได้ลงไปในโซเชียล เพราะฉะนั้นนะต้องหารเยอะๆ เวลาเสพอะไรมาจากโซเชียลก็ต้องหารเยอะๆ แล้วก็ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะๆ แต่มันก็ทำให้เหล่า FC หายเหงาคลายเหงา สมัยก่อนเหรอ โอ้ย กว่าจะรู้ข่าวดาราที่ตัวเองชื่นชอบเนอะ ก็ต้องรอจนกว่าจะมีใครเขียนขึ้นมา ก็ไม่รู้นานเท่าไหร่ก็รอไปเรื่อยๆ นะ ถ้าไม่มีข่าวอะไรให้เขียน ถ้าผู้สื่อข่าวไม่เขียน เราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าดาราศิลปินที่เราชอบตอนนี้เขาไปทำอะไรอะไรยังไงแล้วนะคะ สมัยนี้เหรอโอ้โหทุกย่างก้าวค่ะแค่ออกจากบ้านก็รู้แล้วโอ้วันนี้น้องออมไปไหนไปมหาลัยนะไปกิจกรรมอีเวนต์ของมหาลัยวันนี้ไปถ่ายแบบ วันนี้งานลับงานเลิฟอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนะก็เรียกได้ว่ามันก็มีทั้งดีทั้งเสียนะบทจะดังมันดังขึ้นมาง่ายๆเลยนะคะแต่บทมันจะมีดราม่ามันก็ดราม่ามาง่ายๆเหมือนกันก็มันก็เป็นเรื่องของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปน้องออมบอกไม่ต้องห่วง ออมมีคนที่รักอยู่เคียงข้างออมเสมอรวมทั้งพวกคุณด้วยไม่ต้องเป็นห่วงออมค่ะออมสบายดียังคงสนุกอยู่กับการใช้ชีวิตอยู่ เพิ่งจะเริ่มเองนะคะน้องเพิ่งจะโลดแล่นในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวเพิ่งจะเริ่มเองความสนุกอ่ะมันเพิ่งจะเริ่มเอง ข้างหน้ายังมีอะไรรอให้น้องไปแบบ ไปค้นพบไป discover อะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะเลยนะคะนี่เพิ่งแค่ปฐมบท เอพูดอย่างนั้นเลยนะแค่ปฐมบทเองจิ๊บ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 น้องเขาก็รู้แหละว่ายังมีความสนุกรอเขาอยู่เบื้องหน้าอีกเยอะเลยน้องก็เลยบอกไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังสนุกอยู่ นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าจริงๆอ่ะมันต้องเป็นบทสัมภาษณ์ที่เต็มๆเลยนะแต่ว่ายังไม่ออกมาเขารอให้ผ่านอะไรอ่ะภารกิจของเขา challenge อะไรเขาอ่ะนะแต่ไม่เห็นมีมาอัปเดตเลยนะว่าแบบว่าขายไปได้เท่าไหร่แล้วอะไรอะไรยังไงไม่มีนะยังไม่มีนะเอดูหรือว่ามีหรือยังคะใครเห็นยังเอตกหล่นอะไรป่ะแต่เอยังไม่เห็นนะว่าแบบขายไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะออกน้ำจิ้มออกมาเรื่อยๆเลยนะว่าแบบมีสัมภาษณ์น้องนะคะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมันยังมีอีกตอนนึงนะก็เดี๋ยวนะอีกตอนนึงเนี่ยเป็นเบื้องหลังนะคะที่ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังอ่ะเขา มาอย่างนี้ ทีมงานนิตยสารเบื้องหลังได้แชร์เรื่องราวเบื้องหลังนะคะในการถ่ายทำไอเนี้ยไอพวกกระดานข้อความที่แฟนคลับอ่ะเขียนนะคะคำอวยพรส่งมาให้น้องออมบนเวปัวนะ ซึ่งทางทีมงานอ่ะเบื้องหลังบอกว่าลูกสาวของเรานะ ก็คือน้องออมนี่แหละหวงแหนทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเลย หลังจากถ่ายภาพอะไรเสร็จสิ้นแล้วอะ น้องออมนะ ก็ถามว่าสามารถนำพวกเนี่ย ข้อความที่เหล่าแฟนๆเขียนมาให้อ่ะเอากลับบ้านได้หรือเปล่า นะ นั่นแสดงว่าน้องออมหวงแหนทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆโดยเฉพาะข้อความที่ส่งมาจากแฟนคลับ ใช่ไหมน้องออมจะสไตล์นี้ละค่ะเก็บทุกอย่างถ้าเขาให้เก็บถ้าเขามอบมาให้จะเก็บทุกอย่างไม่กล้าทิ้งอะไรเลย นะคะ อ่ะมาดูกันหน่อยอันนี้บอกว่าเป็นเบื้องหลังนะคะ ทีมงานเบื้องหลังนิตยสาร Hopeful บอกว่าการถ่ายแบบนิตยสาร Hopeful ครั้งนี้เนี่ย บังเอิญมันมาตรงกับช่วงวันเกิดของน้องออมนั่นก็คือประมาณเดือน5เนอะปลายเดือน5ถึงแม้ว่าจะคลาดไปไม่กี่วันแต่ เราก็คิดว่ายังมี FC หลายคน อยากจะส่งคำอวยพรวันเกิดมาให้กับน้องออม ก็เลยจัดกิจกรรมเล็กๆในเวปัวให้ FC เนี่ยได้ส่งคำอวยพรเข้ามาถึงน้องออมค่ะ และสุดท้ายทางทีมงานก็ได้คัดเลือกมา 23 ข้อความเอามาแขวนไว้นะ และให้น้องออมอ่าน จริงๆแสดงว่ามีเยอะแยะมากมายเป็นร้อยๆอ่ะ ให้เอเดานะ แต่ว่ามันจะไม่ไหวเอานะ เพื่อความสวยงามและน่ารักกุ๊กกิ๊กก็เลยคัดเลือกมา 23 ข้อความค่ะ แล้วทางทีมงานบอกมันมีคำถามเกิดขึ้นค่ะ มันมีคำถามที่ว่าเราจะทำยังไงให้คำอวยพรเหล่านี้เนี่ยถูกส่งไปถึงน้องออมได้อย่างชัดเจนที่สุดนะคะ ทางทีมงานก็คิดกันหลากหลายวิธีนู่นนี่นั่น สุดท้ายมาตัดสินใจว่าจะทำเป็นรูปแบบการ์ดพลาสติกนะคะ ที่แบบว่ามันไปทำกรรมวิธีอะไรด้วยความร้อนอ่ะ ก็คือทำมือ handmade อ่ะนะ เอาคำอวยพรใส่ในการ์ดพลาสติก แล้วก็แบบ handmade อ่ะ คือใส่กรอบพลาสติก เขาเรียกอะไรนะ เคลือบป่ะ ประมาณนั้นอ่ะนะ เขาบอกเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด เนื่องในอายุ 23 ปีของน้องออมในปีนี้ ซึ่งการทำ handmade อย่างเงี้ย มันลำบากมากเลยนะ เขาบอกทำเสียไปตั้งแบบสองเวอร์ชันอ่ะ 2 ครั้งแน่นะ และสุดท้ายถึงแม้ว่าเวอร์ชันล่าสุดที่ทำออกมาจะไม่ได้ perfect แต่ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่มีความพิเศษมากๆเลยนะ แล้วในสถานที่ถ่ายทำค่ะ ทางทีมงานก็นำของขวัญนำคำอวยพรอันเนี้ยทั้ง 23 ชิ้นไปวางไว้บนโต๊ะนะคะ ในระหว่างที่น้องออมกำลังอ่านข้อความนะ แต่ละอันแต่ละอันคือน้องออมเงียบมาก พอนึกออกไอลักษณะท่าทางอย่างเงี้ย เพราะมันมีบางครั้งที่เวลานิตยสารจีนให้น้องออมเล่นเกมโดยการวาดรูปหรือวาดอะไรอ่ะ พี่หลิงจะชอบวาดไปแล้วหึมหำไปนะ แต่น้องออมกลับแปลก น้องออมกลับวาดแบบเงียบๆ ไม่หือไม่อือ เงียบๆ มีสมาธิ อันนี้ก็แตกต่างกันนะ น้องหลิงนี่จะพูดแบบว่าหึมหำแล้วหลิงก็เติมอันนั่นอันนี้พรรณนานะคะ ในสิ่งที่ตัวเองวาดไปอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องออมเงียบมาก และนี่ก็เช่นกันนะคะ ในขณะที่น้องออมกำลังอ่านข้อความอวยพรวันเกิดจาก FC อ่ะ ทางทีมงานบอกว่าน้องออมเงียบมาก แล้วก็จมอยู่ไปกับการอ่านข้อความอวยพรเหล่านั้นนะคะ น้องออมน้ำตารื้นๆน่ะ ด้วยรอยยิ้มอยู่พักหนึ่งเลยแหละ ก็คงจะเนี่ย น้องออมจะเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟอย่างเงี้ยนะคะ และยิ่งช่วงวันเกิดจะเป็นอะไรที่น้องออมร้องไห้ง่ายมากนะ เพราะมันผ่าน มันผ่านเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยดราม่าแล้วก็ เรื่องราวความรักด้วยมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์อะ แต่สุขจะมากกว่านะให้มองในแง่นั้นละกันสิ่งที่ FC ทำให้กับน้องอะน้องซาบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาไหลไม่หยุดเลยในงาน charity วันนั้นอะนอนไหลไม่หยุดร้องจนตาบวมอะคุณและครั้งนี้ก็เช่นกันพอได้อ่านข้อความจาก FC ส่งมาให้น้องออมก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วก็น้ำตารื้นๆอันนี้คำบอกเล่าจากทีมงานนะ เขาบอกว่าขอเล่าอีกมุมหนึ่งเล็กๆนะคะที่ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในวิดีโอก็คือหลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วเนี่ย พวกเนี่ยไอ้การ์ดเล็กๆอ่ะที่วางเอาไว้บนโต๊ะอ่ะไม่มีใครสนใจเลยค่ะทั้งๆที่เขาก็บอกแล้วนะทางทีมงานบอกโอ้โห กว่าจะทำมือขึ้นมาแต่ละอันคือยากลำบาก นะเสียไป2ครั้งอ่ะแต่ครั้งสุดท้ายเวอร์ชันสุดท้ายเนี้ยก็ไม่ได้ perfect ไม่ได้สวยงามหมดจดหรอกแต่ก็เอาเวอร์ชันนี้แหละ เขาบอกพอถ่ายทำเสร็จดูเหมือนแบบไม่มีใครสนใจกับการ์ดพวกนี้อีกเลยก็ถูกวางเอาไว้บนโต๊ะอย่างนั้นแหละไม่มีใครสนใจจะเก็บไปด้วย แต่ทีมงานน้องออมค่ะกลับเข้ามาใน สถานที่ถ่ายทำ นะ ตัวน้องออมอ่ะรีบกลับเข้าไปในห้องแต่งหน้าเพื่อเตรียมตัวสำหรับถ่ายลุคต่อไป นะแล้วทางทีมงานก็นึกว่าไอ้การ์ดเล็กๆพวกเนี้ยคงจะไม่มีใครสนใจแล้วแหละแล้วก็ถูกลืมทิ้งเอาไว้อยู่บนโต๊ะอย่างนั้นแหละ นะส่วนตัวน้องออมอ่ะรีบกลับไปแต่งหน้าในห้องแต่งหน้าถัดไปเดี๋ยวจะถ่ายต่อในลุคต่อไปไง แต่อยู่ๆทีมงานฝั่งน้องออมค่ะรีบเดินกลับเข้ามาแล้วชี้ไปที่การ์ด ที่ทำจากพลาสติกเคลือบ เขาเรียกอะไรเคลือบพลาสติกอย่างนั้นนะการ์ดอวยพรที่เคลือบพลาสติกอันนั้นน่ะ แล้วก็ถามทีมงานอย่าง นะเกรงใจว่า การ์ดพวกเนี้ยให้เอากลับไปได้ไหม ได้ไหมคะก็ขออ่ะก็ขอนั่นแหละการ์ดพวกนี้ขอได้ไหมคะ นะ ทีมงานดีใจมากๆเพราะว่าเขาทำกันมาอย่างยากลำบากนะไม่นึกว่าจะมีใครสนใจคือนึกว่าถ่ายทำเสร็จแล้วก็คงทิ้งอ่ะแต่ไม่ ทีมงานน้องออมกลับมาบอกว่าขอเอากลับไปได้ไหมทีมงานมาขอนั่นก็คือน้องออมนั่นแหละน้องออมก็คงให้ทีมงานมาขอกลับอ่ะแหละ นะเขาบอกสุภาพมากๆเลยนะ ถึงขั้นแบบว่า กังวลว่าจะหยิบ prop ของเราไปโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะทั้งที่ พวกเนี้ยการ์ดพวกนี้มันก็คือของขวัญวันเกิดของน้องออมเองนั่นแหละ ช่วงเวลานั้นนะทำให้ทีมงานรู้สึกหัวใจอบอุ่นขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ แล้วก็เลยทำให้ตระหนักได้ว่าน้องออมอ่ะไม่เคยลืมความห่วงใยและความรักที่แฟนๆส่งมอบมาให้เลย นะเพราะฉะนั้นความรักที่วิ่งเข้ามาแบบ two way คือยังไงคือ True Way ก็คือน้องออมมีให้แฟนคลับ และแฟนคลับมีความรักให้กับน้องออม เป็นการสื่อสารแบบเนี่ยไปไปมาๆอย่างเงี้ยความรักที่ส่งให้ถึงกันและกันอ่ะ มันมีอยู่จริงๆ ซึ้งไหม คือ น้องออมเขาก็สไตล์นี้อยู่แล้วอะค่ะ ก็คือไม่เคยทิ้งของขวัญสักชิ้นเลยที่น้องออมเคยให้สัมภาษณ์คือทิ้งไม่ลง ขนาดนะ เปลือกกระดาษที่ห่อลูกอมตอนเด็กๆ จะทิ้งไปก็ยัง น้องเขาจะเหงาไหมนะน้องเปลือกขนมอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงยังคิดอย่างนี้แต่ว่า สักวันใดวันหนึ่งอ่ะน้องออมก็คงต้องปล่อยออกมาบ้างล่ะเพราะว่าจะเก็บอย่างเดียวมันจะไม่มีที่เก็บเอา <laughs> อันนี้ก็ต้องทำใจนะ จริงๆ แต่พวกของขวัญการ์ดอะไรอย่างเงี้ย น้องออมก็คงเก็บเอาไว้นั่นแหละ แต่ที่เอหมายถึงว่าสักวันน้องออมต้องออกมาอย่างเช่นพวกของขวัญตุ๊กตาของขวัญอะไรที่เป็นรูปธรรมเป็นชิ้นเป็นอันที่แบบสามารถส่งต่อแชร์ให้กับคนอื่นได้ ถ้าคนอื่นได้ไปก็จะนำไปเป็นประโยชน์ต่อสักวันหนึ่งอ่ะ คงจะนานมากๆเมื่อน้องออมทำใจได้แล้วน้องออมคงจะปล่อยออกมาเพื่อการกุศลอะไรก็ว่าไป นะคะ เอว่าต้องมีวันนั้นเพราะว่าน้องออมถ้าไม่ปล่อยออกมา บ้านหลังนึงยังไม่พอจะใส่ไหวหรือเปล่า เพราะมันจากทั่วโลกจริงๆอ่ะแต่ยังไม่ใช่เวลาเร็วๆนี้หรอกน้องออมยังทำใจไม่ได้ยังอยากจะดื่มด่ำกับกองทัพของขวัญที่แฟนๆต่างมอบให้ นะ เป็นไงคะ ก็คือเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เด็กๆยันโตจนตอนนี้นะคะจนเรียนจบมหาลัยต่อปริญญาโทใกล้จะจบแล้วก็ยังคงนิสัยอย่างนี้ นะรักแล้วก็เป็นห่วงในความรู้สึกของทุกคนแล้วก็ รู้สึก คือคุณเข้าใจป้าของขวัญที่ทางทีมงานทำให้พวกเนี้ยนะแฮนด์เมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันในเนี้ยมันมีอยู่2อย่างคือเป็นข้อความคำอวยพรที่แฟนๆ อุตส่าห์เขียนมาให้แล้วเขียนคนนึงไม่ใช่แค่ประโยคนึงนะเขียนมาเป็นบรรทัดบรรทัดอะเอเห็นเขียนเยอะนะสไตล์คนจีนคุณก็รู้อยู่เขาไม่เขียนน้อยหรอกค่ะถ้าเขียนน้อยไม่ใช่คนจีนค่ะเขาจะเขียนอะไรเขาเขียนเยอะเขาจะพรรณนา นะคะแล้วเนี่ยคือคัดมาแล้วทีมงานคัดมาแล้ว23ข้อความเด็ดๆแสดงว่ามันเด็ดจริง นะคะแล้วมันคงทัชใจน้องออมอ่ะ แล้ว กับอีกสิ่งหนึ่งก็คือทีมงานด้วย ทีมงานเอาบรรจงเอาข้อความการ์ดเหล่านั้นอ่ะ มาเคลือบพลาสติกเองอ่ะทนความร้อนเองอะไรอย่างเงี้ยมาทำเองแล้วก็ทำมือแล้วก็เอามาแขวนแขวนแขวนเป็นโมบายน่ารักน่ารัก นะคะแล้วคือไม่นึกว่าจะมีใครใส่ใจนึกว่าถ่ายทำเสร็จแล้วก็มันเหมือนเป็น prop ถ่ายทำแล้วก็ทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ขอกลับมีคนเห็นคุณค่าในของที่เราทำอ่ะคุณคิดรู้แล้วกันความรู้สึกใจมันจะฟูแค่ไหน และนี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะ ที่ใครๆก็ต่างหลงรักน้องคนนี้ นะยิ่งนานวันก็ยิ่งหลงรัก mindset ดีนะแล้วก็ห่วงใยเอาใจใส่ความรู้สึกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใจเขาใจเราน้องออมเป็นคนอย่างเงี้ยใจเขาใจเราอะไรอย่างเงี้ย นะ นี่ถ้าบอกว่าเกิดราศีกันก็เชื่อนะเนี่ยแบบว่าใช่ไหม ละเอียดอ่อนนิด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 อะไรก็คือเก็บหมดเป็นคนละเอียดอ่อนในความรู้สึกแต่จริงๆน้องเขาราศีพฤษภนะแต่ลัคนาไม่รู้จริงๆมันต้องดูลัคนาคู่กันแต่เราก็ไม่รู้ได้ไงว่าน้องลัคนาอะไรนะใครรู้ก็มาบอกหน่อยละกันเอาล่ะวันนี้ก็เอาเก็บตกเรื่องราวน่ายินดีของน้องมาละกันเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเมื่อไหร่นะคะบทสัมภาษณ์ของน้องออม challenge เนี้ยจะถูก unlock สักทีหนึ่งใจมันร้อนรุ่มอยากจะเห็นแล้วแล้วก็วันนี้อย่าลืมเนาะเดี๋ยวมันมีงาน Cathy Doll ใช่ไหม with หลิงออมด้วย ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจอะไรไม่แน่ใจว่า มันเป็นงานปิดไหม น่าจะอย่างนั้นนะผู้โชคดี Cathy Doll ป่ะคงจะไม่มีสัมภาษณ์อะไรนะเดานะแต่มันอาจจะมีคลิปอะไรออกมาในงานอีเวนต์อันนี้เดาล้วนๆใครรู้ก็มาบอกหน่อยละกันแต่ว่าเย็นเนี้ยคอยจับตามองละกันมันมีงานอีเวนต์น้องกับ Cathy Doll นะคะหลิงออมด้วยอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ